ก็หมายความว่าถ้าเกิดเรื่องโควิดเนี่ยไม่มีอะไรรุนแรงไปกว่านี้ แล้วการคาดการณ์ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ว่าปีนี้ติดลบ10เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราท่านสามารถ รักษาการเจริญเติบโตอยู่ในระดับ3ไม่ได้เนี่ยอย่างน้อย4ปีเศรษฐกิจจะกลับมา ฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยช่วงเวลาแห่งความร่วมมือกัน แล้วก็ขณะนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยฝากความหวัง ไว้กับการปรับคณะรัฐมนตรีว่าเราจะได้ทีมได้ทีมเศรษฐกิจได้คณะรัฐมนตรีที่ดีที่สุดเข้ามาแก้ไขปัญหา ฉะนั้น วันนี้ครับ พรรคชาติพัฒนาเนี่ยในฐานะที่ เป็นพรรคการเมืองที่ได้มีส่วนในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะครับแล้วก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีมาเนี่ย วันนี้เราก็ได้มีการหารือกัน ในที่ประชุมคณะกรรมการ บริหารพรรค เราก็ มีข้อสรุปกันว่า ขณะนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยมี ความคาดหวัง กับการปรับคณะรัฐมนตรีสูงและก็หวังว่าทุกคน จะต้องเสียสละเข้ามาแก้ไขปัญหาของประเทศให้ผ่านพ้น วิกฤตไปได้ เราก็เชื่อว่า แนวทางทางการเมืองที่สำคัญ3แนวทางจากนี้ไปเนี่ย ในการที่ให้ประเทศชาติผ่าพ้นวิกฤตไปได้เนี่ยหนึ่งเนี่ย การเมืองจะต้องนิ่งมีเสถียรภาพ แล้วก็ไม่มีความแตกแยก สองเนี่ย เราจะต้องได้คนดีคนเก่ง คนที่เข้าใจปัญหาของประเทศเสียสละในการเข้ามาร่วมคณะรัฐมนตรี สามเนี่ย คณะรัฐมนตรี รัฐบาลต้องได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชน เพื่อจะได้ ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาประเทศร่วมกัน ฉะนั้นเนี่ย เพื่อเป็นการเปิดทาง ฉะนั้นในที่ประชุมพรรคชาติพัฒนาวันนี้นะครับเราก็เลยได้เห็นพ้องต้องกันว่า เพื่อเป็นการเปิดทาง ให้ท่านนายกรัฐมนตรี สามารถปรับคณะรัฐมนตรี ให้เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย นะครับให้การเมืองมีเสถียรภาพ ไม่เกิดความแตกแยกขึ้นในพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ได้คนดีๆคนเก่งเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศชาติ และได้ครม.ที่ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชน ฉะนั้นวันนี้ในที่ประชุมพรรคเนี่ย คุณเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา ก็ได้แสดงความจำนงที่จะขอลาออก นะครับจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อ เป็นการเปิดทาง นะครับให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย สามารถปรับคณะรัฐมนตรีได้ด้วยความเรียบร้อย แล้วก็เพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพแล้วก็ไม่มีความแตกแยก นะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้
ทำเป็น
มีโอกาสในการที่จะให้ คนที่มีความรู้ความสามารถนะครับที่จะเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาประเทศเนี่ย นะครับให้ได้คณะรัฐมนตรีที่พี่น้องประชาชนได้รับการยอมรับ นะครับซึ่งการ เสียสละของพรรคชาติพัฒนาครั้งนี้นะครับก็ถือว่า วันนี้บ้านเมืองมีปัญหา นะครับ เราก็ไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่ง นะครับแต่อย่างใดตั้งแต่วันที่เราเข้าร่วมรัฐบาลแล้วเราก็บอกว่าเราไม่ได้มีเงื่อนไข วันนั้นเรามี3เสียงนะครับเราก็ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องมีตำแหน่ง ท่านนายกรัฐมนตรีก็กรุณาให้ตำแหน่งรัฐมนตรีมา วันนี้เราก็มีเพิ่มมาอีก1เสียงนะครับเป็น4เสียงแต่เราก็ยินดีที่จะ เสียสละเพื่อเปิดทางให้การปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความ เรียบร้อย นะครับแล้วก็ การลาออกของคุณเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาจากตำแหน่งรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับก็เชื่อได้ว่าจะไม่มีอะไรที่จะกระทบเสถียรภาพของรัฐบาล นะครับเพราะวันนี้ชาติพัฒนาก็มีเสียงเพิ่มขึ้นอีก1เสียง แล้วก็ยังคงเป็นพรรคร่วมรัฐบาลยังคงให้การสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรียังคงให้การสนับสนุนรัฐบาล เพื่อให้การทำงานต่างๆเนี่ย สามารถแก้ไขปัญหาที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศรอคอยและฝากความหวัง ไว้กับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ นะครับดังนั้นก็อยากที่จะ เรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบ